กินอะไรก่อนดีเนี่ย อันไหนก็ใค่อยากอะ เมนูเส้นค่ะทุกคน อันนี้ก็ผัดซีอิ๊ว ดู อันนี้ก็ขนมเส้นน้ำเงี้ยว เอาเข้าไป ความใค่อยากของคนละ เมนูเส้นจ้าทุกคน เส้นแต๊นะนะ อันนี้ก็ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่เน่อ ใส่ก้าไข่อย่างเดียว แต่อันนี้มีทั้งเลือด ทั้งตี๋นไก่ ทั้งกระดูกหมู โอ้ จะเสี้ยงก่อนนี่ ถ้ากิ๋นสองอันพร้อมกั๋นน่ะ ว่าเยียะจาใดนี่ มาทุกคนมา แวะมานะ ผ่านมาอย่าลืมแวะเน่อ มากิ๋นตวยกั๋นเนี่ย มาเจ้ามา มื้อเจ๊าเจ้าทุกคน มื้อเจ๊าเป๋นมื้อเที่ยง เฮาก็รวบสองอันนี้เลยบ่ แล้วทั้งสองอันเนี่ยจะเอาท้องใส่ได้อยู่ก่า กิ๋นทั้งสองอย่างอะ มื้อเดียวจบ เชียร์จ้า มากิ๋นก่อน